ซิมอีกจะค้ำพี่น้อง ซิมอีกก่อน โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เอาไปสู้แม่สู้ลูกกินก่อนมันเนี่ย ผักกับพ่อผัก โอเค มาบัดนี้พี่น้องยำขนมจีน เครื่องปรุงมีอย่างแน่เครื่องปรุงก็มี ถ้าใส่น้ำยาน้ำเส้นขนมจีนมันก็จะ บ่เหนียวติดกันเนาะพี่น้อง ซื้อน้ำยา <laughs> ซื้อน้ำยามาใส่น้ำยาขนมจีน ใส่ปลาทูเนาะมันจะออกลาวๆเนาะใส่ปลาทู พอดีมีหัวหอยก็เลยใส่หัวหอยหมูยอ หมักทั่วเนาะหมักทั่วหมักพริกเป็นสีสันเนาะพี่น้อง มีทั้งหมักพริกป่นมีทั้งหมักพริกป่นมีทั้งหมักพริกอันหั่นเนาะพี่น้องเนาะ หอมแต่ใส่หอม ใบสะระแหน่เนาะใบแคลเลื่อยใบแคลเลื่อยสะระแหน่โอ้บ่แม่น ผักหอมเปย์ผักหอมเปย์เนาะพี่น้องผักหอมเปย์ กระถินเอาไว้ตั้งห้อยเนาะพี่น้องห้อย อันนี้ไว้กินกับเคียงกินกับก็คือปักแตงมีผักอะไรอย่างก็กินกับเลยพี่น้องอันนี้พริกผงเนาะมันสะระแหน่สะระแหน่งามหลายพี่น้องช่วงนี้แล้วก็ตามด้วยผงชูรสน้ำตาลนิดนึง น้ำปลาร้า ถ้าอยากได้ส้มก็มะนาวเนาะยำมันต้องออกส้มเนาะพี่น้องโอเคบัดนี้มาจัดกันพี่น้องมาจัดกันอ่ะพี่น้องขนมจีนขนมจีนโลนึงนั่นน่ะพี่น้อง ขนมจีน1 กิโลใส่ลงไป เอาน้ำยาขนมจีนใส่ <laughs> เพราะว่าถ้าบ่ใส่เสร็จมันจะไอ้นั่นเนาะเสร็จมันจะเหนียวพี่น้องเสร็จมันจะเหนียว ตามด้วยน้ำยาขนมจีน มีลูกชิ้นพร้อมน้ำยาลาวด้วยพี่น้อง น้ำยาขนมจีนคุณนะโอ้ยสุดยอดเลย ปลาทู ปลาทูที่เขาแกะเนื้อไว้พี่น้อง เขาแกะเนื้อไว้ปลาทู
เครื่องเคียง
เครื่องเคียง <laughs> หอยนะพี่น้องหัวหอยที่เขาลวกไว้หัวหอย หมูยอหมูยอพอดี ใส่ไปน้ำพอดีสะสางตู้เย็นได้ใส่หมูยอ ตามด้วยถั่วเนาะถั่วโอ้เต็มถ้วยเต็มถาดเลยพี่น้องมานี่ ตามด้วยผัก
ใบเลื่อย
หอม ใบเลื่อยผักหอมเป ผักหอมเป
ทำไมมันเยอะจัง
เยอะจังเลยลูกว่าเยอะจัง หอมใส่หอมน้ำกะสิแซ่บถ้ามีหอม หอมหัวแดงเนาะพี่น้องใส่หอมหัวแดงกะสิแซ่บอันนี้หอม แล้วก็พริก ตามด้วยพริกสีสันเนาะ พริก เอาพริกนี่ใส่น้ำพี่น้องพริกผง ใส่บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวยายกินบ่ได้ มะนาว เดี๋ยวค่อยซิมไปเนาะถ้าอยากได้ส้มก็ยังค่อยซิมอีกมะนาว แสงพอไหมพอดีได้ลูกสาวมาถ่ายให้ <laughs> ได้ลูกสาวมาถ่ายให้
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูปก่อน
มะนาวจัดไปเด้อผู้เป็น มือกลอง ผงชูรส
ใส่ไหนใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยลูกสาวว่า น้ำปลาร้าเนาะน้ำปลาร้าสูตรไผสูตรมัน บ่ต้องใส่หลายเพราะว่าสาวขอนแก่นบ่ค่อยมักปานใด น้ำปลาร้าก็ได้ ตามด้วยน้ำตาลเนาะ
คูณมาก
โอ้ยพูนมากพี่น้องพูนมาก น้ำตาลเดี๋ยวค่อยซิมเบิ่งว่าออกหวานนิดนึง เฮ็ดจั่งใดสิซาวได้เนาะบัดเนี่ยเอาถ่ายอันภาพนิ่งก่อน
ใช่ละ
คลุกเข้ากันนะพี่น้องบัดเนี่ย โยงใส่กันซาวใส่กันโอ้ยเฮ็ดจั่งใดโอ้ยเฮ็ดถาดใหญ่หลาย ถาดใหญ่หลายบัดเนี่ย
ความจริงมันต้องมีถุงมือหยุมเด้เส้นมันจะได้ยีออกอ่ะ
พุ่นน่ะ ถุงมือ เฮาลวกน้ำก่อนก็ได้เฮาลวกน้ำมันก็จะยีเส้นออกนี่เฮาบ่ลวกน้ำพี่น้องเพราะว่าเฮาใส่น้ำยาเฮาใส่น้ำยามันก็สิ คลุกไปให้มันเข้ากัน แล้วเฮาจั่งค่อยใส่หอมสะระแหน่น้ำก้นเนาะ ตามหลังน้ำก้นคือตามหลัง คลุกเข้าไป แล้วค่อยโรยด้วยผักกระถิน โอ้ยกินลงไปพี่น้องมาเด้อบัดนี้มาแซ่บน้ำสาวขอนแก่น อ่ะถ่ายดู
อืม
เข้ากันแล้วพี่น้อง โอ้ยเนื้อล้วนๆ อ่ะถ่ายตอนนี้ดูบัดนี้ ชิมพี่น้องชิมมันนะเดี๋ยวชิมมันก่อน เอาอวยน้ำมาซิมา ป๊าด บ่ต้องเติมหยังอีกแหมพอดีเวอร์เลยว่ะ ผักกระถิน แซ่บ ห้อยผักกระถินพี่น้องห้อยผักกระถิน เดี๋ยวเทใส่ถาดก่อนเทใส่ถาดโอเคพี่น้องเยี่ยม พี่น้อง สุดยอดบ่ ยำขนมจีน สุดยอดมากเลย เบิ่งหน้าสาวขอนแก่นพร้อม ซิมขนมจีนแล้ว ผักใส่ก่อน ทั้งกินกับทั้งเอาใส่พร้อมพี่น้อง เดี๋ยวค่อยโรยผักกระถิน ไปกินกันเลยบัดเนี่ยไปกินกันเลย โอ้ย
เออ
อู้ดีดใส่ตา <laughs> ดีดเข้าตาลูกสาว
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวเด้อ เอาผักกระถินโรยก่อน โรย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  โรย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  ตามด้วยผักเคียงเคียง สะระแหน่
ค่ะมุมนี้
บัดนี้ ใช่นะทีเนี้ย ได้ตัดหน้าคลิป
หนึ่ง
เอาน้ำมาอีก
สอง สาม หนึ่งสอง
โอ้
เย้
เป็นไง
อืม
สุดยอด
อร่อยมาก
ไปถือไปกิน เอาผักกระถินไปด้วยแล้วค่อยไปโรยทีหลัง เดี๋ยวค่อยไปโรยทีหลัง จัดไป
อืม
เดี๋ยวเอาตะถ้วยเล็กๆไปด้วย มาพี่ เสร็จแล้วนะ ขมอน